การทำสมาธิ คือฌานนี่ ผู้ที่แรกฝึกใหม่ๆแล้ว ถ้าไม่เข้าใจถึงวิธีของมัน เมื่อเราเข้าได้ดีแล้ว แล้วก็จิตมันชอบเพราะว่ามันสงบดี เมื่อเป็นเช่นนี้ทีนี้เราก็อยากทำบ่อยๆบางทีพอหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาแล้วทำอีก หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่งอีก อันนี้ไม่ถูกต้อง เราจะต้องใช้นั่งให้เป็นเวลา นั่งแล้วก็นั่งจริง เมื่อออกก็ต้องออกให้จริง เมื่อออกแล้วก็อย่าได้ไปนึกถึง อันอีก เวลาออกก็สลัดหัวกับใจของเราพร้อมกัน ให้มันแรง ถอย4 3 2 1แล้วสลัดว่าออก ถ้ายังมึนยังงงอยู่ ก็ให้สลัดอีก ถ้ารู้ว่ามันเข้าดิ่งเข้าไปอีกแล้วก็ถอยออกมาอีกนั่นแหละ เราต้องเข้าออกให้ชำนาญ เมื่อออกแล้วก็อย่าให้มีการเหลืออยู่ ถ้ามันเหลืออยู่แล้วทำให้เราซึม เรางง ทีนี้การนั่งบ่อยๆที่มันเห็นนิมิตขึ้นต่างๆนั่น เห็นเป็นแสงเป็นสีต่างๆหรือเป็นเสียง หรือเป็นรูปต่างๆนั่นก็เป็นนิมิต เป็นเรื่องหลอนเรื่องหลอกทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องของจริงตาทิพย์หูทิพย์ไม่ใช่ เป็นพื้นฐานเรียกว่าจักขุญาณทัศนะ คือการเห็น จิตมันเห็นนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่เป็นของจริง สังขารมันปรุงมันแต่งขึ้นมาจากภายในของจิตเอง อย่าไปยึดถือมัน แล้วก็อย่าไปกลัวมันไม่มีภัยใดๆ เพราะว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้สอนให้คนเป็นบ้า คือไม่ได้สอนให้คนเจ็บไข้ สอนให้คนมีความสุข ใครทำตามถูกต้องก็มีความสุขกายสุขใจ เราให้รู้ไว้อีกอย่างหนึ่งว่า ผู้ที่ทำฌาน ได้ บรรดาภูตผีปีศาจต่างๆยักษ์มาร ไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้น จึงไม่มีอันตราย การกลัวไปต่างๆนั้นกิเลสมันหลอกเรา มันกลัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีความหมายว่ากลัวนั่นกลัวนี่ มันกลัวไปเรื่อยอยู่อย่างนั้น หรือมันระแวงเรื่อยอยู่อย่างนั้น เขาต้องละมัน ละคือวิปัสสนาว่าในใจว่าละ ถ้าว่าละมันยังไม่ดับก็ละมันอีกนั่นแหละ มันก็ต้องดับ ละไม่ได้ไปมันไม่ดับ ละไปมันคิดมาละนึกขึ้นมาละ ถ้ามันขึ้นเดือดผุดๆก็บังสุกุลเข้าไป อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปัสโมสุโข แค่นั้น ถ้าอย่าไปกลัวว่าเห็นก็เอาไปใช้บังสกุลผีกัน ไม่ใช่ มันไม่เป็นภัยเป็นโทษอะไรหรอก หลวงพ่อบางสกุลมาเป็นล้านแล้วแหละ ถ้ามัน ไม่มันเป็นความชั่วป่านนี้ก็ตายไปนานแล้วแหละ ถูกบางสกุล คือบางสกุลกิเลสมันรู้ตัวนั่นเอง ก็แปลตามตัวมันว่าสังขารทั้งหลายนี้ ไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้ว ย่อม ดับไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาธรรมดานะความแปลว่าอย่างนั้นเท่านั้น เป็นคำที่พระอินทร์กล่าวขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้านิพพาน พอพระอินทร์รู้ก็พระอินทร์ก็ลั่นวาจาขึ้น ซึ่งพระอรหันต์ท่านได้ยินท่านรู้ เป็นท่านเอา มา กล่าวให้พระเถระผู้ใหญ่ฟัง ในศาสนา ของเราพระเถระผู้ใหญ่ก็เลยนำมาใช้ ในศาสนาด้วย เพราะคำที่พระอินทร์กล่าวลั่นวาจาออกมานั้น เป็นคำกล่าวที่เป็นความจริง คือว่าให้ปลงเสียเถอะ อย่าไปยึดไปถืออะไร เราการปฏิบัติธรรมถ้าหากว่าแก้ไม่ถูก ไปนานๆมันก็ทำให้สติเสื่อมเหมือนกันสติเสียเหมือนกัน บางทีที่ว่าจะไปไหนมันก็ไปใครห้ามไม่ฟังนะ นั่น ไอ้นั่นแหละนั่นตัวฟุ้งซ่าน นั่นเรียกว่านิวรณ์ มันอยากจะไปนั่นมันอยากจะไปนี่ พออยากจะไปมันก็ไปเลย ใครห้ามก็ไม่ฟังเลยนั่นตัวดื้อไง นั่นดื้อรั้น ก็อุปกิเลส16ก็กิเลสทั้งนั้นนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอะไร ฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว ต้องมีสติอยู่เสมอ อะไรเกิดที่ใจให้รู้ทันที พอรู้ก็ละทันที ไม่ต้องว่าดังๆว่าในใจว่าละ จิตไม่คิดอะไร ดีหรือชั่วดีดีก็เฉยเฉย ถ้าคิดที่ชั่ว ก็ละนะ สงสัยอะไรก็ละ อยากได้อะไรก็ละ อยากไปไหนก็ไม่ควร ไม่สมควรก็ละ การละนั้นเป็นวิปัสสนา คือธรรมทั้งหลาย กิเลสทั้งหลาย รู้แล้วละ เมื่อรู้ว่าเห็นตาเห็นรูปสวยงามชอบก็ละ ไม่สวยไม่งามไม่ชอบก็ละ แต่ยินเสียงก็เหมือนกัน เสียงเพราะก็ละเพราะมันเป็นราคะถ้าชอบ เสียงไม่เพราะหนวกหูรำคาญ ก็ละเพราะมันโกรธไม่พอใจ คือความหมายก็ว่า เราละความลดความ รักความใคร่ความโกรธนี่เอง ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส ผิวกายของเรากระทบความร้อนความหนาวความเย็น ความแข็งความอ่อน เราชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบก็เป็นราคะ ถ้าไม่ชอบก็เป็นพวกโทสะ การละกิเลสก็คือการละ ราคะการละโทสะนี่เอง ไม่ใช่ละสิ่งอื่น มันเกิดขึ้น ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั่นแหละไม่ได้เกิดที่ไหน แต่ใจนั่นแหละเป็นที่สำคัญเป็นที่รวม มันจะเกิดที่หนึ่งที่ใดก็ตาม ใจจะต้องรับรู้ทั้งสิ้น ถ้าเกิดแล้วใจไม่ได้รับรู้ ก็ไม่ผิด ไม่ต้องละอะไรมัน เห็นตาเห็นอะไรแล้วใจไม่ได้เอาเข้าไป ไม่ได้เอาไปนึกไปคิดไปจำ ก็ไม่ต้องละ ถ้ามันเอาเข้าไปแล้ว มันเอาไปคิดเอาไปนึก หรือจำไว้ให้ละ คือทำใจให้สะอาดไม่ให้มีอะไรอยู่ที่ใจ ถ้าไม่ละมันก็มีเรื่อยไป และยิ่งสะสมมากขึ้น มาสะสมมากขึ้น ในใจของเราก็วุ่นวาย เมื่อวุ่นวายมันก็ฟุ้งซ่าน จน เดินพูดคนเดียวนอนพูดคนเดียวนอนยิ้มคนเดียวนั่นไปแล้วนั่น เรื่องไปแล้ว นั่นฟุ้งซ่าน ถ้าเรามีสติอยู่แล้ว เรารู้นี่อะไรดีหรือชั่วก็ต้องรู้กันทั้งนั้น เคยไม่รู้บ้าง เช่นเราเป็น เด็กผู้หญิงเป็นสาวอะไรเหล่านี้ กลางค่ำกลางคืนหรือเราจะไปที่ไหน เรื่องผู้ใหญ่เขาเป็นห่วงบิดามารดาเป็นห่วง ญาติโยมเป็นห่วง ถ้าเราไม่บอกไม่กล่าว ไปอย่างนั้น เดี๋ยวมันเกิดอันตรายขึ้น เพราะปัจจุบันนี้มันเชื่ออะไรไม่ค่อยได้ คนเรามันศีลธรรมน้อยหรือไม่มีเลย มีโอกาสเมื่อไหร่มันก็ หาเรื่องได้เรื่องแหละ ท่านก็ต้องระมัดระวัง นั่นแหละ ให้จำหลักว่า เวลานั่งสมาธิวันเราจะนั่งกี่หน ก็นั่งตามกำหนดมัน ไม่ใช่ว่า พออยู่ว่างๆตรงไหนก็นั่งตรงไหนก็นั่งนึกเมื่อไหร่ก็นั่ง อย่างนั้นไม่ถูก เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเล่นสนุกสนุก เรื่องธรรมะไม่อยากเป็นเรื่องสนุก ให้มันเป็นเวลาเวลา เพราะ ถ้าเรายิ่งนั่งมาก จิตไม่ได้พักผ่อนตามสมควร มันก็ซึม มันซึมมันเซ่อ ออกสลัดการออกแล้วก็จิต แต่ว่าไม่ออกไม่หมดตามธรรมชาติของมัน ก็ใจที่เรานั่งวันหนึ่ง จะเข้านั่ง วัน ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง ก็ตาม ถึงเราสลัดออกหมดแล้ว แต่อำนาจของฌานที่อยู่ที่จิตยังมีอยู่ ถึง4 วัน 3 วันหรือ4 วันไม่นั่งเลย อำนาจของฌานนี้ยังมีอยู่ ฉะนั้นจึงมีอำนาจคุ้มครอง ภัยอันตรายต่างๆได้เพราะอะไร เพราะฌานมันมีอยู่ คราวนี้คนที่นั่งประจำอยู่ทุกวัน วัน2 ครั้ง 3 ครั้งหรือครั้งเดียวก็ตาม จึงจิตของเขานั้นจึงมีฌานอยู่ตลอดเวลา นั่งหรือไม่นั่งก็มีอยู่ มันเหมือนกับว่า เราจุดตะเกียงไว้ มีน้ำมันอยู่ เราไม่ได้ดับ ตะเกียงก็ดูดน้ำมันหมด แต่ถ้าเติมน้ำมัน อยู่ น้ำมันก็ไม่หมด เช่นเดียวกัน ฌานเมื่อเรานั่งอยู่ประจำ มันก็เหมือนน้ำมันเต็มตะเกียงอยู่นั่นแหละ มันมีตลอด ถึงเราออกแล้ว เราก็ไม่ได้เทน้ำมันทิ้ง มันก็อยู่นั่นแหละ ดังนั้นบางคนว่าที่ไปถูกภัยอันตรายก็ บางคนถูกยิงบางคนถูกตีอะไร ทำไมถึงยิง ไม่ถูกยังไม่เข้า หรือฟันไม่เข้าตีไม่แตก ก็มีฌานอยู่บอกไม่ได้นั่ง ถูกแล้วไม่ได้นั่งนั่นแหละฌานมันมีอยู่ อันนี้เป็นเรื่องจริง การ ปฏิบัติธรรม เราอย่าไปคิดทำคนเดียว เราอ่านใน ใบคู่มือธรรมะของฌานนั่น ที่ให้ไปนั่นอ่านให้ละเอียดอ่านให้มาก เพราะคำอธิบายที่สำคัญสำคัญ อธิบายไว้ให้หมด นอกจากสิ่งที่ปลีกย่อยเท่านั้นไม่ได้อธิบายไว้ อย่าอ่านหนเดียวครั้งเดียวสองครั้ง ก็เข้าใจรู้แล้วไม่ได้ เพราะธรรมะนี่เป็นสิ่งละเอียด ทั้งละเอียดทั้งลึกซึ้ง เพียงแต่เป็นผู้ทำฌานได้ฌานหนึ่งฌานสองนี้ก็ ไม่ใช่น้อยแล้ว เป็นผู้มี เรียกว่ามีความ มีสติปัญญา สูงแล้ว ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆให้ผู้ที่นั่งสมาธิโดยไม่ถูกต้องตามตำรา ตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้มีเยอะ จึงเกิดขึ้นแก้ไม่ตก แก้ไม่ได้ ได้ช่วยแก้ให้มากแล้ว มาหาก็รู้แล้วไอ้นี่ติดฌาน ถามสองสามคำก็รู้ ดูตาก็รู้ ตามันแข็งคนติดฌาน ตาไม่ค่อยกระพริบหรอก ตามันแห้ง มันมองอะไรก็มองซื่อๆมันติดฌานไปอย่างนั้น ทีนี้ถ้ามันเกิดโวยวายอะไรขึ้นมา นี่มันถึงที่จะว่า ถ้ามันอัดมาก จนถึงฟุ้งซ่านแล้วนะ ถึงกับเปลือกเครื่องนุ่งห่มทิ้งเลยนะมี เคยพบมาแล้วตรงนั้น ไม่นุ่งผ้าเลยแหละว่างั้น ตอนไม่นุ่งผ้าก็ว่าตัวเขาเป็นพระเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเขาว่าอย่างนั้น นี่มันแย่ถึงอย่างนี้ ความจริงมันฟุ้งซ่าน พอรู้ไม่จริงนั่นแหละมันถึงยุ่งอย่างนั้น ท่านมาได้ฟังคำ สั่งสอนธรรมแล้วก็จดจำเอาไปปฏิบัติตาม อย่าไปเข้าใจว่า ผีสางอะไรก็มาสิงมาสู่มันไม่ใช่หรอก คนที่ถูกผีสิงนั่น คนที่เข้าถูกวิญญาณของผู้อื่นของ วิญญาณของผู้อื่นก็ไปสิงอยู่ที่ใจนะ ถ้ามาวัดนี้แล้วพอเข้าเขตวัดก็ มันก็ดิ้นรนแล้วแหละ ถ้าเข้าใกล้หลวงพ่อ ขนาด10 วานี่ จับช่วยต้องช่วยจับแล้วแหละ มันไม่มาเข้ามาถึงหรอกมันร้อง มันเกลียดมันกลัวมันจะวิ่งหนี ให้เข้าใจซะ บรรดาโยมโยม ไม่ใช่ไม่มีมันมีนั่นแหละ แต่ทีนี้ผู้มีฌานทำฌานได้ ผีไหนมันเข้าไปได้แล้ว มันไม่กล้าหรอก คนมีฌานมันมีอำนาจ มันเข้าไม่ได้ นี่เข้าใจแล้ว อย่าไปหาหมอผีก็ หมอผีนั่น ที่มันแก้นั่นไม่ใช่นะ มันเลี้ยงนะมันเติมเข้าไปนะ เคยเจอที่นี่เคยแก้มาแล้ว มันจะเอา1,000 2,000 2,000ให้มันแก้ ถ้าไม่ให้มัน มันก็ไม่ออกมันเติมเข้าไป แต่หลวงพ่อไปแก้ให้ ก็ไม่ต้องเสียอะไร ไปหมอผีรักษา เรื่องนั้น เพราะมันไม่รู้กันตอนแรกไม่รู้แต่ตอนหลังนี่มันเขารู้ ผู้ใหญ่เขารู้เขาพามาหา ให้แก้ให้ ฉะนั้นอย่าเข้าใจเฟๆ ถ้าพวกเจ้าเข้าทรง เจ้าเข้าพวกผีนั่นแหละมันก็พูดจาพอรู้เรื่องแล้วเป็นใครชื่ออะไรต้องการอะไรมันก็บอกนั่นแหละ เพราะนั้นเจ้าต่างๆตะกละจะตาย พอฆ่ากันแล้วจะกินเหล้าจะกินไก่จะกิน เนื้ออะไรเหล่านั้นทั้งนั้นแหละ นั่นเจ้า แล้วก็เราไม่รู้ก็เป็นเหมาว่าเป็นเทวดา ไปกันใหญ่ เทวดาเนี่ยเขาไม่กินเหล้าทำไม เทวดาไหนกินเหล้าก็พวกผีพวกเปรตนั่นแหละ เทวดาก็ไม่มาเข้าร่างมนุษย์หรอก เพราะเขารังเกียจมนุษย์เรา เหมือนสัตว์ เขาอยู่ห่างๆตั้งเป็นร้อยเส้น ไม่ใช่ง่ายๆแต่ผู้มีศีลมีธรรม เขาก็เข้ามาใกล้มาไหว้มากราบนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเขารังเกียจ แต่ผู้ไม่มีศีลมีธรรมมนุษย์ธรรมดาแล้ว ที่เรียกว่าปุถุชน หรือสุราชน ปุถุชนคือคนนั้นแน่ด้วยกิเลส ทุราชนคือคนชั่วกิเลสมากที่สุด เรียกว่าทุราชน ทุราชนก็คือคนชั่ว พวกเทวดาไม่เข้าใกล้ ฉะนั้นจึง มีเหตุอะไรขึ้นมาก็ตายโหงกันง่ายๆเพราะอะไร ไม่มีใครคุ้มครอง สำหรับผู้ที่มีศีลมีธรรมแล้ว เทวดาคุ้มครองรักษาอยู่ ตามอำนาจตามอานิสงส์ของฌาน ตามที่เคยกล่าวมาแล้วในวันก่อนๆ แล้วการปฏิบัติธรรมนี่ ถ้าใครปฏิบัติถูกต้องดี ก็ต่อไปก็จะเป็นผู้สงบเป็นผู้ที่งดงาม เป็นผู้ที่มี กายวาจาใจเรียบร้อย ไม่ต้องสั่งสอนอะไรแล้วเขาไม่ทำชั่วแน่ เรื่องศีลเขาก็ต้องรักษามั่นคงแน่ เมื่อปฏิบัติดีมันเป็นคุณเป็นประโยชน์ เมื่ออยู่ในโลกก็เป็นประโยชน์ แก่สังคมไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนให้บ้านเมืองเดือดร้อน แล้วก็ยังเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ตายไปก็ยังได้ไปเกิดในที่สุข ไม่เกิดในที่ชั่วที่ต่ำมันเป็นประโยชน์ทุกอย่างเพราะเป็นบุญเป็นกุศล เราทุกๆคน เมื่อได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ก็นำไปประพฤติปฏิบัติตามกันเลย มันได้แก่ตนเองทั้งสิ้นไม่และยังให้ผู้อื่นได้ด้วย จบถึง